ครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ วัดละหานไร่ครับจังหวัดระยองเนาะน่าจะอำเภอบ้านค่ายนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูหลวงปู่ทิมกันนะครับวัดก็ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับผมบรรยากาศตรงนี้นะครับ จะมีตรง ดอกไม้บูชาตรงนั้นด้วยนะครับสามารถไปไหว้พระขอพรได้ นะครับบรรยากาศรอบๆครับผม สำหรับวัดหลวงปู่ทิมครับ นู่นครับ โอ้ใหญ่มากครับองค์ใหญ่มากครับเดี๋ยวพาไปเดินไปสัมผัส นะครับว่าจะยังไงเออเนี่ยนานๆทีได้มาระยองครับผม ในช่วงนี้ฮะ หลวงปู่ทิมครับ นู้นก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ นี่ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับกับวัตถุมงคลต่างๆช่วงนี้เช้ามากนะครับก็เลยแบบว่า เป็นลักษณะนี้นะครับมาเช้ากันนิดหนึ่ง นะครับ อืมพระศิวลีด้วย นี่พระศิวลีนะครับ อืม ไปแล้วขึ้นไปชมกันด้านบนนะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยอง โอ้โหดูครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะเนาะครับเนาะน่าจะลักษณะนี้เอียงไปด้าน ขวามือนะครับ เนี่ยครับการเดินขึ้นมาก็จะบอกว่า ขึ้นสักการะหลวงปู่ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ
ล่างยี่สิบเก้าล่างล่างล่างยี่สิบเก้า
โอ้หลายคันอยู่ดิ ขึ้นมานี่ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าเราเดินทางเนาะไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนนะครับ เออ โอ้หลายคันเลย หลวงปู่ทิม อิสลิโก วัดละหานไร่ตำบลหนองละโลบบ้าน อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
หายหายใจสุดฤทธิ์
หันไปด้านล่างสูงมาก เห็นไหมโน่นเห็นคนไหมนิดเดียวเองนะครับแต่ด้านล่างเห็นคนเท่ากับ นิดเดียวจริงๆดูดูโอ้โห บรรยากาศด้านบนนะครับ ทีนี้เราจะพาเดินรอบๆครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับก็ดูๆแล้วก็มีแต่หลวงปู่ทิมนี่แหละครับองค์ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ นี่ก็มีศาลาน้อยนะครับ ที่รอบๆก็ยังไม่มีอะไรนะครับดูข้างล่าง นี่ครับรอบๆบริเวณจากด้านบนนะครับ นี่เลย ไปเดินชมกันครับ นี่ก็ ด้านข้าง หลวงปู่เนาะ อ่านี่ก็ก็บริเวณรอบๆครับ ลองเดินชมดูครับรอบๆว่าจะเป็นอย่างไร นะครับก็ไม่มียังไม่มีอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้องทุกท่าน ส่วนด้านนี้จะเป็น โอ้เป็นอะไรนี่ น่าจะเป็นที่ขายวัตถุมงคลหรือเปล่า เนาะนี่ครับมุมกว้างๆที่วัดแห่งนี้นะ เดินชมกัน อืมนะครับ มาเรื่อยๆก็จะเห็นเลยว่านี่ครับมองได้ด้านบนนะครับ ข้างล่างเป็นสวนนะครับ นั่นแหละครับก็ประมาณนั้นครับผม อืม ก็มีศาลา ก็เป็นหลวงปู่ครับ อืมประมาณนั้นครับผม ไอ้ วัดนี้ก็ประมาณนี้ครับ นะครับมุมบนวันนี้อากาศวันนี้นะครับค่อนข้างไม่มีแดดแล้วครับนะไม่มีแดด ช่วงนี้เวลาประมาณสักแปดโมงได้นะ ไม่มีแดดนะครับ ดูในกล้องหลวงองค์หลวงปู่นี่งดงามมากๆนะครับผม งดงามมากๆครับสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับ อ่า นี่ครับด้านล่างนะครับ กับบรรยากาศวัดรอบๆนะฮะ เป็น คลิปที่ ถ่ายให้ดูเฉยๆ เผื่อมีคนอยากแวะเวียนไปมายังไม่เคยมาก็ลองมาวัดหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหานไร่นั่นเองนะครับนี่ บรรยากาศมุมสูงนะครับ นี่ครับผมมันก็เรื่อยๆครับวันนี้ นี่ครับการเดินลงบันไดก็เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเพราะว่าที่นี่ก็เขา ไม่ไม่ต้องถอดนะครับ แต่ถ้าถอดก็วุ่นวายเนาะอย่างว่าแหละรองเท้าก็จะกองกันเต็มอยู่นะครับ ดีมาช่วงเช้าๆอย่างนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะครับ นี่แหละครับ ไป นี่ก็เดินเดินทางกลับ <laughs> ฮะ ศาลามีอะไรครับทางนู้น
ไป
ปั่นหุ่นแล้ว
อ๋อไปดูรูปปั้นเหมือนจริงใช่ไหมองค์นี้พึ่งบอก
บอ
อ๋อไม่ไม่ใช่บอกอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับไป ไปครับเดี๋ยวเดินไปดูที่ศาลา นะครับแต่มีป้ายบุอยู่นะป้ายตรงนี้บอกว่าขอเชิญร่วมทำบุญให้อาหารปลา บนสะพานแดงสะพานแดงอยู่ที่ไหน นะ ไม่รู้จะทั่วไหมนะวันนี้ก็ตามเท่าที่ได้นะครับ สะพานแดงไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันหรอครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เดินมาชมดูสิ นี่ โอ้มีมีหุ่นรูปปั้นด้วยนะ รูปปั้นด้วย รถมาด้วย นี่มีรถมงรถม้า ที่ระลึกปฐมฤกษ์ประดิษฐานพระพุทธสุวรรณพันธ์วิจิตรเหรียญเสมานาคเกี่ยวอันนี้ก็ เป็นศาลา ตรงนี้เป็นจุดทำบุญบอก อ๋อเนี่ยกราบอัฐิธาตุหลวงปู่ทิมอยู่ตรงนี้นะ นี่อัฐิธาตุเป็นอยู่ตรงนี้ นะครับ จุดบูชา วัตถุนะครับ แล้วก็ ที่อัฐิธาตุนะครับ อืม นะครับอัฐิธาตุของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ทิมครับวัดละหานไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม นี่ครับปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่ทิมนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไหว้พระ ไหว้ท่านขอพรท่านแล้วก็เดินทางครับต่อครับไปดูข้างนอกดูที่มีอะไรบ้างครับส่วนทางนู้นก็พอจะมีกว้างอยู่นะครับกว้างไปเรื่อยแหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับแต่ทริปนี้ก็คงจะถ่ายทำให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวใครว่างยังไงก็มาก็มาเดินดูให้ชมให้หมดนะครับสำหรับวัดแห่งนี้ก็ นะครับเป็นวัดที่ ใหญ่พอสมควรนะครับดังนั้นก็ไปที่มาก็มาเดินดูชมให้หมดแต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วครับขอตัวขออนุญาต <laughs> ไปก่อนแล้วนะครับ โอ้ลงเม็ดแล้วครับฝนลงเม็ดแล้วไปเดี๋ยวเดินออกจุดจุดนี้เลยก็แล้วกัน นะครับ ไป ไปครับสำหรับคลิปนี้ฝนตกลงเม็ดแล้วครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกคลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้เราจะไปไหนกัน นะครับมาโอเคครับบ๊ายบาย